สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Marketplace พาเพลินนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ผมสั่งของราคาถูกมาจาก Facebook Marketplace นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเสียๆที่แบบต้องวัดดวงเอานะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ ครั้งที่แล้วผมก็ได้ตัว HomePod mini สายขาด แล้วก็ตัว MacBook Air ที่สภาพยับเยินมา ทั้งสองพอซ่อมแล้วก็ยังใช้งานได้ดีจนถึงทุกวันนี้ถือว่าคุ้มค่า วันนี้ผมได้ Apple Watch Series เจ็ด สภาพยับเยินมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันครับว่าครั้งนี้จะซ่อมแล้วรอดหรือร่วง สาเหตุของการซื้อ Apple Watch ครั้งนี้นะครับ ก็คือผมก็มีทั้ง iPhone iPad MacBook แล้วผมก็ยังไม่มี Apple Watch นะครับ ก็เลยอยากจะลองหามาลองเล่นเฉยๆ อยากรู้นะครับว่าตัว Apple Watch เนี่ยมันจะมาเติมเต็ม Ecosystem ของ Apple ยังไงก็เลยหามาลอง ผมก็แค่อยากลองเฉยๆ ยังไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้สนใจเป็นมือหนึ่งซีรีส์สิบ แต่สนใจเป็นมือสองแทนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีซีรีส์เก้า ซีรีส์แปด ซีรีส์เจ็ด ที่ผมสนใจส่วน Apple Watch เอส อี ผมมองว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันน้อยนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับหัวใจก็ไม่มี ตรวจจับออกซิเจนในเลือดก็ไม่มี แถมหน้าจอก็เป็นแบบขอบจอหนา แล้วก็ไม่มี always on display ด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นที่ขอบจอบางแบบซีรีส์เก้า แปด เจ็ด เนี่ยมันซ่อมง่ายกว่า เอส อี หนึ่ง เอส อี สอง แล้วก็ซีรีส์หกนะครับ ซ่อมง่ายกว่ายังไงเดี๋ยวผมบอกทีหลังนะ ด้วยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าซีรีส์เก้า ซีรีส์แปด ซีรีส์เจ็ด เนี่ยกำลังดีนะครับ มันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่ผมก็เลือกเป็นซีรีส์เจ็ดมือสองนะ เพราะว่ามันออกมานานสุดแล้วราคามันถูกสุดแน่นอนผมก็เลยลองหาดูใน Marketplace แล้วก็ลองหาแบบที่เสียๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะลองเอามาซ่อมดูจะได้ราคาถูกๆ แล้วก็ได้มาจากการประกาศขายอันนี้นะครับ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแบบต่อราคาแล้ว แต่ว่าการซื้ออุปกรณ์ Apple มือสองเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะติด iCloud นะครับ หรือว่าติดรหัสเจ้าของเก่า โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่ไม่สามารถเปิดหน้าจอได้เนี่ยเสี่ยงมากๆวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับว่าติด iCloud หรือเปล่าเนี่ยก็ให้ลองเอา อี เอ็ม ไอ หรือว่าตัว Serial Number ไปใส่ในเว็บเช็คดูนะครับ แล้วก็เช็คว่าตัว Find My นะเปิดอยู่หรือเปล่า ถ้าไปเช็คแล้วมันขึ้นว่า Find My Watch หรือว่า Find My iPhone เปิดอยู่อะคือคุณไม่สามารถเอาไป มันจะติดรหัสล็อกหน้า iCloud ของเจ้าของเก่าอยู่ ซึ่งตอนแรก Apple Watch ตัวที่ผมจะซื้อเนี่ยมันก็ขึ้น Find My Watch เป็น on อยู่ ผมก็เลยบอกให้เจ้าของเนี่ยกด Unpair หรือว่าเลิกจับคู่ตัว Apple Watch กับ iPhone ก่อนซึ่งเว็บนี้เท่าที่ผมลองกับตัว Apple Watch เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าระบบมันจะอัปเดตข้อมูลขึ้นมา ใครที่กำลังจะซื้ออุปกรณ์ Apple มือสองเนี่ยควรจะมาเช็คก่อนนะครับว่ามันไม่ติด iCloud แน่ๆ ผ่านไปสองวันครับหลังจากที่โอนเงินสั่งซื้อเรียบร้อยก็ของก็มาถึง แกะออกมาก็เจอกับ Apple Watch นะครับ สภาพแล้วก็สีเนี่ยก็เหมือนกับที่ลงใน listing ใน Marketplace นะครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็หน้าจอก็คือเละเลย แต่ที่ผมสงสัยนะครับก็คือของมันหายไปไหนนะ ทั้งตัวสายชาร์จ คู่มือ แล้วก็อีกกล่องนึงนะครับที่จะเป็นกล่องสำหรับสายตัวข้อมือเนี่ยก็ไม่มีเช่นกัน ก็งงนะครับว่ามันหายไปไหน ทั้งๆที่ตอนสั่งซื้อเนี่ยก็ตกลงกันอย่างดีนะครับว่าทุกอย่างเหมือนใหม่ อุปกรณ์ครบกล่องสายชาร์จสายข้อมือเนี่ยทุกอย่างมีมาให้หมด แต่ว่าพอส่งมาให้จริงก็ไม่มี ผมก็คิดว่าคนส่งเขาอาจจะลืมใส่มาให้อีกกล่องนึงหรือเปล่าก็เลยทักไปถามใน Facebook เหมือนเดิมนะครับสรุปว่าตอนนี้เนี่ยตอนที่ถ่ายทำคลิปนี้อัดเสียงคลิปนี้อยู่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้คำตอบนะครับคือหายไปเลยทักไปก็ไม่ตอบนะครับตอนนี้เริ่มหวั่นใจแล้วว่า Apple Watch อันนี้เนี่ยมันหมกอะไรหรือเปล่านะมันไม่ใช่แค่หน้าจอเสียหรือเปล่าบอร์ดเสียด้วยหรือเปล่าหรือว่าน้ำเข้านะครับ ตรงนี้ก็อาจจะดูยากหน่อยนะเพราะว่าจอมันเสียดับสนิทเลยไม่สามารถเปิดหน้าจอขึ้นมาได้ ผมก็เลยไปหาที่ชาร์จ Apple Watch มานะครับแล้วก็ลองชาร์จ Apple Watch ตัวนี้ ก็ลองชาร์จไฟดูแล้วก็เห็นว่ามีกระแสเนี่ยไหลเข้าไปที่ที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ที่ทำให้มั่นใจเลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยบอร์ดไม่พังแน่นอนก็คือตอนที่แปะตัว Apple Watch ลงไปเนี่ยมันมีเสียงติ้งนะครับซึ่งจะเป็นเสียงบ่งบอกว่าตัวเครื่องมันกำลังชาร์จอยู่ โอเคหลังจากที่พอมั่นใจได้ว่าตัวบอร์ดเนี่ยไม่พังแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนหน้าจอกัน สำหรับหน้าจอผมก็ได้มาจากเว็บ AliExpress นะครับก็แพ็คส่งมาจากจีนเลยอันนี้ก็แพ็คค่อนข้างดีนะครับ แกะออกมาก็ถูกต้องนะครับเป็นของ Series เจ็ด ผมก็สั่งมาเป็นแบบชุดพร้อมใช้นะครับตัวกระจกแล้วก็ตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี ถ้าเครื่องใครที่หน้าจอใช้ได้ทัชติดแต่ว่ากระจกอาจจะแตกเนี่ยก็จะมีอีก option หนึ่งนะครับก็สามารถลอกกระจกได้อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณากัน มาเดี๋ยวก็มาเริ่มเปลี่ยนจอกันซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์การใช้งาน Apple Watch หรือว่าซ่อม Apple Watch มาก่อนเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับโดยผมก็เริ่มจากการเอาไดร์เป่าผมเนี่ยมาเป่าหน้าจอแล้วก็ทำให้กาวมันอ่อนตัวนะครับจะได้แกะหน้าจอออกมาง่ายๆเสร็จแล้วก็เอาแผ่นแกะจอเนี่ยมาค่อยๆเซาะด้านข้างนะครับเพื่อให้ตัวกระจกเนี่ยมันออกมาจากเฟรม แกะไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่ออกนะครับแต่ที่มันออกมาเนี่ยก็คือแผ่นชิ้นกระจกที่มันลอกออกมาจากแผ่นของหน้าจอ โอ แอล อี ดี ก็เลยต้องใช้วิธีเลเวลสองนะครับในการแกะหน้าจอซึ่งก็คือการใช้ solvent หรือว่าผมก็จะใช้เป็นไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะครับในการทำให้กาวมันละลายแล้วก็อ่อนตัว พอหยดไปแล้วก็ง่ายขึ้นเยอะครับตัวอุปกรณ์ที่เป็นแผ่นโลหะแบนๆที่ผมแกะไปเพื่องัดตัวหน้าจอออกเนี่ยตอนนี้ก็สามารถงัดได้มาถึงตรงที่เป็นชั้น layer ที่เป็นยางรองหน้าจอแล้วนะก็แงะไปเรื่อยๆครับส่วนตัวค่อนข้างสนุกกับขั้นตอนนี้แต่ว่าอย่าแงะเพลินไปโดนสายแพรหน้าจอแล้วกันไม่งั้นงานงอกแน่นอน แกะออกมาก็เอ๊ะทำไมมันแปลกๆแปลกอย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวสายแพรหน้าจอเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่กับตัวหน้าจอนะครับถ้าเป็นของใหม่เนี่ยตัวสายแพรมันจะติดกาวไว้กับตัวด้านหลังของหน้าจอนะแล้วก็อีกอย่างที่แปลกก็คือตรงสายแพรตรงนี้เหมือนโดนแกะมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัว Apple Watch ตัวนี้ก็โดนแกะมาก่อนแล้วแน่นอนแต่แกะมาทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเคยเปลี่ยนจอไปแล้วรอบนึงหรอถัดไปนะครับก็ทำการปลดล็อกตัวล็อกสายแพรเนี่ยออกจากตัวหน้าจอแล้วก็ดึงตัวสายแพรหน้าจอออก หลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะลองเอาจอใหม่ที่สั่งมาเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดูว่าการใช้งานการทัชเนี่ยปกติไหม แล้วก็ตัว Apple Watch สามารถ Activate ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ หลังจากที่เสียบจอใหม่ไปเรียบร้อยนะผมก็ลองเปิดดู ก็เห็นสัญญาณชีพของ Apple Watch ตัวนี้ครับ ขึ้นว่าให้เอาไปชาร์จนะแบตหมด โอเค ก็ลองชาร์จดูนะครับ ก็ชาร์จได้ปกติ แล้วก็หน้าจอก็ดูเหมือนจะใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ทัชสกรีนก็ดูเหมือนน่าจะใช้ได้แล้วเช่นกันนะ แต่เรื่องสำคัญนอกจากตัวหน้าจอก็คือต้องลองต่อกับ iPhone ดูก่อนนะว่าสามารถ Activate เชื่อมต่อได้หรือเปล่า ถ้าโดนยำเปลี่ยนเมนบอร์ดมาแล้วไม่ตรงกับ serial ตรงข้างหลังที่ผมเอาไปเช็คเนี่ย อันนั้นก็ซวยอีกนะครับ ผมก็ทำการกดคืนค่าโรงงานนะ แล้วก็รอตัว Apple Watch เนี่ยมัน Factory Reset หลังจากนั้นเราก็สามารถเอา iPhone เข้ามาแล้วก็กด Pairing ได้ ซึ่งพอถึงหน้า Pairing ก็มีให้อัปเดตนะครับ ก็อัปเดตไปตามระเบียบไม่งั้นก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะ แล้วก็ขั้นตอนการเชื่อมต่อ iPhone เข้ากับ Apple Watch นี่แหละครับ จะติด iCloud ไม่ติด iCloud เนี่ยก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้แหละ หากเกิดว่าหน้า Activate แล้วเกิดไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะเด้งหน้า Pop up ที่ให้ใส่ Apple ไอ ดี ของผู้ใช้งานเก่านะครับ แต่ของผมตัวนี้ Activate ผ่านครับ โล่งใจเลย แล้วก็สามารถ Set up แล้วก็สามารถเข้าสู่หน้าการใช้งานตามปกติได้ โอเค ก็ลองใช้งานพื้นฐานนะครับ ตัว Digital Crown หรือว่าเม็ดมะยมใช้งานได้ หน้าจอ Touch ติดปกติลื่นไหลดีนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็ไปเก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็มาประกอบกันให้เสร็จกันครับ การประกอบกับผมก็จะเริ่มจากการทำความสะอาด แล้วก็ลอกพวกคราบกาวเก่าออกก่อน หลังจากทำความสะอาดขอบจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกาว T เจ็ดพัน ซึ่งก็เป็นกาวยอดนิยมนะในการประกอบจอของหมู่ช่างซ่อมโทรศัพท์ แล้วก็หวังว่า Apple Watch ตัวนี้เนี่ยยังสามารถป้องกันน้ำเข้าได้ในระดับหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการเสียบสายแพรจอแล้วก็ประกอบจอกลับ แล้วก็กดให้กาวเนี่ยมันแน่น แล้วก็ทำความสะอาดเก็บคราบกาวที่มันไหลออกมาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ลองทดสอบดูสักหน่อยนะครับ ก็จอติดปกติทัชสกรีนสามารถทำงานได้ลื่นไหลดี แต่ว่าตัวกาวเนี่ยยังแห้งไม่สนิทครับ ผมก็ต้องใช้ตัวหนังยางเนี่ยมัดเอาไว้แล้วก็หาอะไรทับไว้นะครับ รอให้กาวมันแห้งสักคืนนึงแล้วเดี๋ยวก็เอามาใช้งานได้ ก็สำหรับการซ่อมหน้าจอนะครับ ผมก็ว่า Apple Watch Series เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ถ้าคุณมีความสามารถงานช่างมาระดับหนึ่งเคยซ่อมอย่างอื่นมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ยากมากครับ ที่จะต้องระวังเนี่ยก็มีแค่อย่างเดียวคือเรื่องสายแพร ถ้าสายแพรไม่ขาดเนี่ยก็มีโอกาสรอดสูงครับ แต่รุ่นที่ผมคิดว่ายากเลยเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์หกลงมาแล้วก็พวก Apple Watch เอส อี นะครับ ซึ่งพวกนั้นจะมีชิป เอ็น เอฟ ซี อยู่ใต้จอ พอเปลี่ยนจอเนี่ยต้องยกชิป เอ็น เอฟ ซี ไปใส่อีกเครื่องหนึ่งด้วย ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งาน เอ็น เอฟ ซี หรือว่า Apple Pay ได้นะครับ ส่วนซีรีส์เจ็ด เครื่องนี้ที่ผมซ่อมรวมทั้งซีรีส์แปด แล้วก็ซีรีส์เก้าเนี่ย การเปลี่ยนตัวจอไม่มีผลกระทบต่อ เอ็น เอฟ ซี นะครับ ยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิม ก็สรุปโปรเจกต์นี้ครับที่ผมไปซื้อ Apple Watch Series เจ็ด ที่หน้าจอแตกมาแล้วก็ซ่อมเอง ราคาตัว Apple Watch อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท อะไหล่หน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็รวมสายชาร์จอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ เพราะว่าราคาตลาดของ Apple Watch Series เจ็ด มือสองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ส่วนใครดูคลิปนี้แล้วแบบอยากจะเปลี่ยนหน้าจอ Apple Watch เองบ้าง หรือว่ามีอยู่แล้วแล้วแบบอยากจะซ่อมจอด้วยตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าถ้าแบบว่าคุณรับความเสี่ยงได้เนี่ย ผมก็มีข้อแนะนำตามนี้ครับ หนึ่ง ถ้าคุณจะซื้ออุปกรณ์ Apple มือสองไม่ว่าตัวใดๆเนี่ยเช็คก่อนเลยนะครับว่าติด iCloud หรือเปล่า ถ้าติด iCloud เนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีมูลค่าเลยนะครับ ต้องเอาไปใช้เป็นอะไหล่อย่างเดียว สอง สำหรับการเปลี่ยนหน้าจอ Apple Watch เนี่ยผมคิดว่าคนที่มีความรู้ด้าน ไอ ที หรือว่าเคยแบบซ่อมอุปกรณ์ ไอ ที มาบ้างแล้วเนี่ยผมว่าไม่ยากมากครับ ระวังแค่เรื่องสายแพรแล้วก็ถ้ามีเครื่องมือพร้อมเนี่ยมันก็จะทำให้การเปลี่ยนเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสสำเร็จมากขึ้นครับ สาม Apple Watch รุ่นซีรีส์เจ็ด ถึงซีรีส์เก้า ที่เป็นหน้าจอแบบขอบบางแบบใหม่เนี่ยแล้วก็ผมคิดว่าซีรีส์สิบด้วยนะ คือสามารถเปลี่ยนจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องยกชิป เอ็น เอฟ ซี ส่วนรุ่นที่ต้องย้ายชิป เอ็น เอฟ ซี เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ย้ายก็จะทำให้ไม่สามารถใช้งาน เอ็น เอฟ ซี หรือว่า Apple Pay ได้ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือประสิทธิภาพในการกันน้ำเนี่ยอาจจะลดลง ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการติดกาวของเรานะ ซึ่งตัวนี้ที่ผมเปลี่ยนจอมาเนี่ยผมก็ลองใส่ตอนล้างมือ เอา Apple Watch ไปล้างน้ำทุกอย่างก็ยังโอเคนะครับ น้ำไม่เข้าแต่ถามว่ามั่นใจในระดับที่สามารถใส่ใช้งานว่ายน้ำได้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็คงบอกว่าคงไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับ ใครจะลองเปลี่ยนเองบ้างเดี๋ยวผมก็ใส่ลิงก์เครื่องมือกับอุปกรณ์ที่ผมใช้ไว้ในคำบรรยายนะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ